Every night in my dream I see you, I feel
กูทำอะไรต่อ
แล้วกูเป็นแจ็คแล้วมาเป็นโรส
แล้วเมื่อกี้
บอสโปนมากเลย
เป็นตึ้งตึ้งเต้นรำเต้นรำรอคนเข้าห้องน้ำอินเดีย เฮ้ย ห้องนี้รอดไปะเนี่ย
ห้องนี้ไม่รอดเพราะห้องนี้ที่อื่น
เฮ้ย ห้องนี้
ว้าว
Green apple martini.
เนี่ยแหละชีวิตที่ไม่ลำบาก
And less sweet too. Less sweet.
Arash. Hello. Welcome to my Bridgerton home.
สวัสดีจ้า Princess กูกลัวนอนละบาย
Welcome Violette Wautier
To India, India. Namaste, Namaste.
Come to
Welcome to India.
India.
You with your bindi.
ยี่เบเดเบเดฮัลโหล
Your bindi look. กระโดดกระโดดไปเกมมาตี้
I bring the pain like this, that pink, this, that pink, this, that pink.
Yeah, oh. Oh.
Straight down like
Ah, ah, ah.
This, that pink when I'm this, that pink when I'm this, that pink when I'm red, do your dumb like red, do your dumb like
ตุ้งแช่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 เนื้อหนัง
The trouble
is กูเองแล้วก็คือกู อันนี้คือทีมปักพวง ปักพวง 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 ปักพวง
เนี่ยอะไรเนี่ย กูเพิ่งมาถึงแล้วกูงงมาก มาอีวี
อีจันทรกูรอมึงนานแล้วนะ
พี่ชอบสีฟ้าไหมเจ้าคะชอบสีชมพูไหมเจ้าคะคุณพี่ชอบเรนโบว์ไหมรวมกันได้
ที่มาสอกไปขี้ไป
มึงไม่รักอนงเลยวะ
ไปอีกไหมกลับไปด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
หยุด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 
สองสาม ตึงจึงจริง ฮัลโหลทักทายนะคะนามาสเตตอนเย็น ยุงเข้าจมูก
มือกูสั้นอ่ะ เอ้าวิดีโอเหรอ
อ้าวกดค้าง
กูกดนิดเดียวดีตั้งเป็นไอ้นี่ไงเขาเรียกอะไรนะ
hands free
ยา
hands free ไหน
hand free hand free ปิดนะ เออ yeah รอบที่5เพราะว่าเผลอลบคลิปไป อีวีหายไปไหนอ่ะอ๋อ
นี่ค่ะ
งงมาก
นี่ค่ะ
รักกันจังเลย
อีแก้วอ่ะแก้วซูมหน้าแก้วเข้าไป
แต่ อีแก้ว เออไม่เคยได้ขึ้นเตียงเหมือนชาวบ้านเขาอีแก้ว
เตียงมันมีล้อด้วยนะ
พรุ่งนี้เข็นมันออกไปอ่างลงสระเลยค่ะคุณพี่
อ๋อตื่นมาเข็นมันลงไปลงสระ
มันใช้ง่ายมากเลยเนาะ
ใช้ง่ายจริงๆทุกคน
มึงใช้มือหรือมึงใช้แปรงลงไป
มึงดูสภาพกูดิ ว่าไงเพื่อน
มันเย็บไม่ค่อยดีว่ะที่เนี่ยยังได้ดีไหม
มึงโป๊ะน่ะ
นะ
กูลงเลยชุดเบน ออกเลยออก
ออกเลยออกเลยเป็นไง เออ
อันนี้ product งานผิวค่ะหนูติด skincare อะไรหรือเปล่าคะลูก เอ้ยไม่ติดก็สำอางผิวอะไรเปล่า
แล้วมึงแบบแต่งตัวกำลังจะมึงกูจะด่ามันว่ามึงแต่งตัวติดยั่วเลย กูก็อ่ะ
In lotion
Every skin lotion มึงอยากรูปอะไรกูใช่ไหมบอส
ไม่ค่ะกูจะรีบท้าให้มึงไปเร็วๆค่ะ
กูเก็บของเสร็จแล้วค่ะ
โอเคโอเคมาดามมาดาม
ครีมของหมอเต่านะ
รีบทาครีมกันแดดค่ะ
ทาครีมกันแดดตัวด้วยค่ะ Every Skin อีกแล้วค่ะของหมอเต่า อันนี้คือดีที่สุดเพราะว่าเป็นทั้งทาได้ทั้งหน้าทั้งตัว แล้วก็กันฝุ่นด้วย อินเดียฝุ่นเยอะมากบอสสองตัวกูแดงหมดแล้วอ่ะรีบทา บอสสองไม่สนใจฉันเลยทุกคนเพื่อนฉันชื่อบอสนะคะ ไม่ได้ชื่อสอบ ไม่ได้มีคำนำหน้าเป็นบอสไม่ต้องมาบอกให้เพื่อนฉันไปเข้าคุก ทุกคนเลิกด่าบอสสอบได้แล้ว
พี่ขออย่าเพิ่งกินได้ไหมคะ พี่จะขอกินก่อนได้ไหมคะ
อย่านะเอาไป
ใจเย็นแต่หนูหน้าตาน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักแบบหนูน่ารักอ่ะ น่ารักมาก ชื่ออะไรอ่ะเธอชื่ออะไรเธออย่าเพิ่งกิน
อย่ามาแย่งกินนะอย่านะ
หนู พี่ขออย่าเพิ่งกินได้ไหมคะพี่จะขอกินก่อนได้ไหมคะ
อย่านะ อย่านะออกไป
ใจเย็นแต่หนูหน้าตาน่ารักมากเลยอะ
จริงหน้าตาน่ารักมาก
น่ารักแบบ
ใช่แล้วแบบเกือบจะให้อภัยอ่ะ
หนูน่ารักอะ
โอ้โห ชุดเขาพร้อมอันนี้คือไปขี่อูฐเหรอคะ เออ พิตตี้
You okay? พี่บอล You lean back.
โอ้ ไป มหาราณีขึ้นอูฐ
พร้อมมาแล้วค่ะ
เออเลิศ
มีชีวิตเบนเป็นเพื่อนของคุณในทุกๆที่ เหมือนกับที่เราเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่าหนูใช้อย่างอื่น
อ้าว ไอวีเห็นปะพวกกูเช็ดปะ
แล้วก็เวลาใช้ก็ลงมาแค่นี้
เห็นไหมวีว่าพวกกูเช็ดหน้าเสร็จก่อนมึงอะโอ้
เห็นปะ
พวกกูเช็ดแล้วอะ
เห็นปะเห็นปะคือแบบยังล้างอะคือแบบ
เออคือแบบยังล้างอะ
บายนะแค่นี้แหละ คือแบบ <laughs> ไม่เลิศค่ะคนหนู บิชเบ้นะคะหนู
บิชบิชเบ้ดีสุดดีสุด
บาย หนูยังนวด
ดีสุด
ยังโอ๊ยยังดำอยู่เลยไม่เลิศ